ถามมาต่อไปกับท่านประธาน สวัสดีชาวอะโทมี่ทุกท่านทั่วประเทศไม่สิทั่วโลกเลยนะครับ เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ยินดีที่ได้พบทุกคนครับ วันนี้ก็มีคำถาม 2-3 ข้อเช่นเคยนะครับ จะขอเริ่มรายการถามมาต่อไปกับท่านประธานแล้วนะครับ ถามมาต่อไปกับท่านประธาน
ท่านประธานบอกให้วาดภาพอนาคต จะมีวิธีไหนที่จะทำให้วาดภาพอนาคตของตัวเองได้ดีบ้างคะ
ครับ ไม่มีเคล็ดลับอะไรพิเศษครับ แต่ผมจะให้เคล็ดลับ 2-3 ข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรก อย่าจำกัดความคิดของตัวเองครับ ทุกคนไม่ว่าใครก็สามารถจินตนาการได้ เกิดความคิดเยอะแยะมากมาย แต่ความคิดที่ผุดขึ้นมานั้น ตัวเราเองชอบไปตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้งความฝันตรงนั้นออกโดยไม่รู้ตัวอันนี้ไม่มีทางได้หรอก ความคิดนี้เป็นไปไม่ได้หรอก ทำไมฉันถึงคิดไร้สาระ ความคิดนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ เราคิดลบ แล้วก็ตัดความคิดพวกนั้นทิ้งหมดเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เราเลยจินตนาการออกมาได้ไม่เต็มที่ ผมคิดแบบนี้นะครับ จินตนาการเป็นเรื่องอิสระนะครับ ไม่ว่าใครก็สามารถคิด สามารถจินตนาการได้ทุกคน บ้านสวยๆแล้วก็อยากอยู่ใช่ไหมครับ อยากลองอยู่คอนโดดีๆบ้างใช่ไหมครับบ้านสวยๆอย่างในรูปวาดแบบนั้นเราก็อยากอยู่ใช่ไหมล่ะครับ มีคนห้ามไม่ให้เราจินตนาการเหรอครับ ปัญหาคือเราจินตนาการออกมาได้แล้ว ตัวเรากลับมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ เลยตัดความคิดจินตนาการนั้นทิ้งไป เมื่อตัดทิ้งแล้วเกิดปัญหาอะไรรู้ไหมครับ เราก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กๆนะครับ เราทำตัวเราให้กลายเป็นคนขี้แพ้ ทำให้ตัวเองเหี่ยวเสียความมั่นใจ กลายเป็นคนไม่มีพลังคนส่วนใหญ่อยากจะทำงานที่เป็นไปได้ 100% แต่งานที่เป็นไปได้ 100% เป็นงานที่ธรรมดาทั่วไปมาก ถ้าเราเลือกแต่สิ่งที่เป็นไปได้ 100% สิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิตเราก็จะธรรมดาครับ ชีวิตธรรมดาธรรมดาที่ผมพูด เป็นชีวิตที่เหนื่อยยากนะครับ คุณจะต้องปฏิเสธความธรรมดา คุณจะต้องไม่ธรรมดา เพราะอะไร เพราะเราก็ทราบดีว่าตอนนี้โลกของเราไม่รองรับความธรรมดาอีกต่อไปแล้วไม่อีกต่อไปแล้วล่ะครับ ความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวของพวกคุณ แม้ว่าความเป็นไปได้จะน้อยก็ตาม ผมหวังอย่างยิ่งที่คุณจะมองเห็นความเป็นไปได้เล็กๆนั้น และค่อยๆทำให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะสามารถมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาได้ แล้วต่อไปจินตนาการนี้จะตอบแทนเราเองครับ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ว่าแต่ละเรื่องที่เราจินตนาการค่อยๆเป็นจริงทีละข้อ แล้วคุณจะเริ่มมีความมั่นใจจะสามารถจินตนาการเรื่องที่ใหญ่ขึ้นได้เอง ดังนั้นขอให้ยึดมั่นกับความเป็นไปได้เล็กๆนั้น การที่เรามองความเป็นไปได้และลองทำคือความท้าทาย ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ทรงพลัง และกล้าท้าทายกับจินตนาการกันนะครับ ถามมาต่อไปกับท่านประธาน
ท่านประธานคะ เวลาให้คำปรึกษากับ partner พบว่ามี partner บางคนลำบากใจกับสปอนเซอร์ที่ชอบสั่งหรือวางอำนาจค่ะ แบบนี้ควรจะให้คำแนะนำหรือคำปรึกษากับเขายังไงดีคะ
ครับ ถ้าคุณเจอสปอนเซอร์ที่ใช้อำนาจและเรื่องเยอะ นะครับ อาจจะทำตัวไม่ถูกใช่ไหมล่ะครับ ผมก็ไม่อยากให้มีแบบนี้ หรอกนะครับ แต่ชีวิตเราก็จะเจอเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ จะยกตัวอย่างให้ฟัง ชีวิตเราจะเจอแต่คลื่นเงียบสงบ และลมที่คอยพัดหนุนเราไปข้างหน้าเท่านั้นเหรอครับ ไม่ใช่เลย บางครั้งคลื่นอาจจะสูงบ้าง หรือเรากำลังไปข้างหน้า แต่ลมแรงอาจพัดสวนทางเรา ขวางทางเราก็มีนะครับ สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่คลื่นจะซัดแรง หรือลมจะพัดแรงแค่ไหนนะครับ แต่ใจของเราและทัศนคติของเรา ที่จะฝ่าคลื่นและฝ่าลมนั้นให้ได้ เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าครับ ถ้าเห็นว่ามันน่ากลัวเอาแต่หนีหรือหลบเนี่ย นะครับ สุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่สามารถออกทะเลได้สำเร็จ และใช้ชีวิตแบบล้มเหลวอย่างเดิม ไม่มีโอกาสได้ออกท่องทะเลครับ เพราะคลื่นสงบ และลมพัดหนุนจากด้านหลังช่วย จึงออกทะเลสำเร็จ เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ไหมครับ ไม่มีหรอกครับ ส่วนใหญ่เขาจะพูดว่า ถึงแม้ว่า คนรวยจะพูดว่าถึงแม้ว่าจะยังไง ฉันก็สำเร็จได้ คนที่พูดแบบนี้นะครับ คือคนสำเร็จครับ เงื่อนไขนั้นเหมือนกันหมดเลย ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นคุณจะยอมแพ้ หรือคุณจะทำให้มันสำเร็จ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วนะครับ ทุกท่านครับ ถ้าคุณนำสิ่งที่คุณตัดสินใจในการผลักดันตัวเอง คุณจะเปลี่ยนลมสวนทิศมาเป็นลมพัดหนุนหลัง คุณจะเกิดเทคนิคในการฝ่าลมแรงนั้นไปได้ ทุกคนครับ ฟังนะครับ ขอให้ทุกคนเป็นคนที่เอาชนะลมที่ต้านเราและสามารถใช้ลมนั้นพัดพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับรอบตัวเรา ทางที่เราจะเดินออกไปหากคนรอบตัวมีคนที่สร้างปัญหาให้คุณคิดว่าเขานั้นเป็นโอกาสให้คุณพัฒนาและคิดว่าจะปรับตัวและร่วมมือกับพวกเขาให้ได้ปรับตัวกับเขาร่วมมือกับเขานะครับ บริการอย่างนอบน้อมถือว่าการทำงานกับเขาเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างทักษะใหม่ๆนะครับ ถ้าเราคิดแบบนี้เป็นไงครับ ทุกคนครับผมหวังว่าสมาชิกทุกคนจะสามารถเป็นคนที่ทำแบบนั้น ได้นะครับ นะ ถามมาต่อไปกับท่านประธาน ผมสงสัยว่า Atomy College ที่พนักงาน Atomy เข้าร่วมนั้น คืออะไรครับ ครับเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ ที่เราตั้งชื่อว่า ATOMY College นั้นเนี่ย เพราะมันไม่ใช่เนื้อหาที่จะอบรมในระยะเวลาอันสั้น แต่จำเป็นที่จะต้องอบรมในระยะยาวดังนั้นเราเลยวางแผนประมาณ2ปีเพราะเป็นเนื้อหาการอบรมระยะยาวนั่นเองนะครับ เราเลยตั้งชื่อว่า ATOMY College ครับ เป็นเนื้อหาอะไรงั้นเหรอครับ เป็นการอบรมพนักงานของ พวกเราครับ แรงจูงใจที่ทำให้เกิด Atomy College นี้ก็คือความคิดของนักธุรกิจที่ไปทำงานลงพื้นที่กับพนักงานที่ทำงานในสำนักงานใหญ่ และพนักงานของ Atomy ในสาขาต่างประเทศนั้น มีความคิดและความรู้สึกที่ค่อนข้างจะต่างกันมากๆเลย นะครับ ผมเลยคิดว่าเราควรมีจัดการอบรมแบบนี้ขึ้นมาครับ หากเรามาดูก็จะทราบว่านักธุรกิจที่ทำงานในพื้นที่จริงทำงานเพื่อเลี้ยงชีพอย่างดิ้นรนธุรกิจกำหนดชีวิตเขาแต่จริงๆแล้วพนักงานของเราทำงานที่มีความมั่นคง มีเงินเดือนรับรอง ทำให้ความปรารถนาอย่างแรงกล้าด้านธุรกิจตรงนั้นแตกต่างกันอย่างมากเลย อย่างคุณปาร์คจองซู มาบรรยายพิเศษใน Atomy College ในการบรรยายนั้นเขาพูดกับพนักงานแบบนี้ครับว่า ถ้าพวกคุณไม่รู้ว่าอีก6ปี หรือ1ปีข้างหน้า ไม่รู้ว่าจะได้เงินเดือนเมื่อไหร่ถ้ามีเงื่อนไขแบบนี้คุณจะยังทำ Atomy อยู่อีกไหมคะ คุณปาร์คจองซูถามพนักงานแบบนี้ครับ ผมคิดว่านี่เป็นคำถามที่ทำให้เข้าใจถึงความรู้สึกของการทำงานจริงของนักธุรกิจได้เป็นอย่างดี นักธุรกิจทุกคน เวลาไปลงพื้นที่นะครับ คนที่กำลังตั้งใจเต็มที่ ดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงชีพ นะครับ แต่พนักงานที่เพิ่ง เข้ามาทำงานใน บริษัท นะครับ อาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกในการทำงานจริงของนักธุรกิจ ดีนักนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้คงไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้แล้วล่ะ จะต้องอบรมพนักงานจนกว่าพวกเขาจะเข้าใจความรู้สึกของ นักธุรกิจ ด้วยความคิดนี้จึงเกิด ATOMY College ขึ้นมา นั่นเองนะครับ ถ้าพวกเขาจะไม่เข้าใจการทำงานจริงของนักธุรกิจ จะอบรมจนกว่าพวกเขาจะรู้สึกได้ จะอบรมจนกว่าพวกเขาจะเข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจอีก ผมจะส่งพนักงานไปยังทีมขายพิเศษ จะไปทำงานจริงๆในพื้นที่จริง ผมจะทำแบบนี้ เลยนะครับ ตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ตอนนี้พนักงานก็เริ่มจะเข้าใจกันแล้ว และพวกเขา ก็กำลังตั้งใจสร้างโปรแกรมการอบรม นะครับ และจัดงานด้วยตัวพวกเขาเองอยู่นะครับ ผมจัด ATOMY College ไป และพนักงานก็ตั้งใจวางแผนกับงานนี้เกินความคาดหมายของผมมากเลย สำหรับพนักงานที่กำลังจัด ATOMY College ผมรู้สึกขอบคุณมากและซาบซึ้งกับสิ่งนี้มากเลยนะครับ และผมคิดว่าผลลัพธ์ที่ได้จากงานนี้จะยิ่งประทับใจและซาบซึ้งอย่าง แน่นอน อยากให้นักธุรกิจที่ทำงานจริงกับพนักงานของเรา กลายเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน ร่วมมือกันทำงาน ร่วมแรงร่วมใจกัน ถ้าอย่างนั้นแล้วผมคิดว่าจะต้องเกิดพลังทวีคูณแบบ super synergy ได้แน่นอนนะครับ ทุกคนครับ ถึงวันนี้อะโทมี่ของเราเติบโตมาอย่างดี และต่อไปอะโทมี่ก็จะเติบโตและสำเร็จมากกว่านี้ ผมมั่นใจว่าอะโทมี่จะกลายเป็นบริษัทที่จะทำให้คุณซาบซึ้งและประทับใจนะครับ ผมฝากความหวังกับ ATOMY College ไว้ด้วยนะครับ ถามมาตอบไปกับท่านประธาน
ไม่นานมานี้ ฉันเห็นสมาชิกรหัสที่ 9 ขึ้นตำแหน่ง Star Master ค่ะ ฉันเห็นแล้วเลยคิดว่าทำธุรกิจอะโทมี่อาจจะสำเร็จช้าแบบนี้ก็ได้ การใช้เวลาตั้ง 10 ปีกว่าจะได้เป็น Star Master นี่มันคือ vision เหรอคะ
ขอตอบคำถามก่อนเลยนะครับ ถูกต้องครับ นี่คือ vision ของเรา ต่อให้ใช้เวลา 10 ปีในการเป็น Star Master แต่รายได้ของ Star Master มากกว่า 3 ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ 3 ล้านบาทนะครับ เอาล่ะครับ หากเราเข้าไปในบริษัทที่เราคิดว่าดี อย่างบริษัทใหญ่ๆ แล้วทำงานไปได้ 10 ปี คนที่ได้ 3 ล้านบาทต่อปีมีไม่เยอะเลยนะครับ ต่อให้ได้ 3 ล้านบาทแล้วก็ตาม แต่ตำแหน่งนั้นจะรักษาไว้ได้นานแค่ไหน แน่นอนว่าอาจจะมีบางคนได้เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ มีจำนวนน้อยมากๆเลยครับ แต่ Star Master ของ Atomy นั้นในอนาคต ลองคิดว่าทำต่อไปอีกสัก 5 ปีนะครับ ถึงตอนนั้นแล้วเขาจะได้ 15-16 ล้านบาท และได้เข้า Royal Leader Club อย่างแน่นอนเลยครับ ไม่เพียงแค่นั้น สมาชิกรหัสที่ 9 ชอนซังชอนนั้นเป็นคนที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ช่วงแรกที่ก่อตั้ง Atomy งานทั้งหมดที่ห้อง Broadcasting ทำกันนะครับ คนที่ทำวิดีโอทั้งหมดตอนนั้นก็คือคุณชอนซังชอนนั่นเองนะครับ เป็นคนที่ผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลย แต่ปัญหาก็คือ เรื่องธุรกิจและการขายสินค้านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยหรือเรื่องอื่นๆ มันไม่เข้ากับตัวเขาเลย และเขาก็ขี้อายมาก ไม่กล้าเข้าไปคุยกับใครก่อนด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปมากแล้ว แต่ช่วงแรกเขาเป็นแบบนี้นะครับ เขาเป็นคนคิดบวกมากนะครับ ผมจะเคยคิดเลยว่าคนแบบนี้จะสำเร็จได้ไหมนะ จริงๆแล้วผมก็เคยคิดนะครับว่าคนอย่างคุณชอนจะไม่ยากไปเหรอ แต่ว่า Star Master ชอนซังชอนของเรา เธอ แม้นิสัยจะไม่เข้ากับธุรกิจ แต่ก็ยังเชื่อมั่นในบริษัท และทำจนสำเร็จได้ทำให้ผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับ เขาไม่เคยจะทิ้งอะโทมี่ไปไหนเลยครับ เกาะอะโทมี่ติดไม่ไปไหนจนวันหนึ่งขึ้นเป็น Sales Master เป็น Diamond และเป็น Sharon Rose ตอนที่เขาขึ้นเป็น Sharon Rose ผมคิดเลยครับว่า โอ้ ขอแค่เกาะติดไม่ไปไหน ชอนซังชอนก็สำเร็จได้เนอะผมคิดแบบนั้นแต่พอเขาขึ้นเป็น Star Master แล้ว ผมยิ่งเชื่อเลยว่าโทมี่ไม่มีใครไม่สำเร็จจริงๆ ใครทำก็สำเร็จได้หมด ซึ่งคนที่พิสูจน์ให้เชื่อมั่นในสิ่งนี้ก็คือ Star Master ชอนซังชอนคนนี้ครับ ยังมีคนหนึ่งที่ผมรู้สึกคาใจมากๆนะครับ ก่อนรหัสที่ 9 มีรหัสที่ 8 อยู่ครับ ผมยังจำชื่อได้อยู่เลยครับ คุณคิมนะครับ รหัสที่ 8 ที่หายไปนั้น เขาช้ากว่ารหัสที่ 9 มากๆเลยทีเดียว ผมยังสงสัยเลยว่าตอนนี้เขานั้นเป็นยังไงบ้าง อยากให้วันหนึ่งเขากลับมาใหม่ ถ้าใช้ชีวิตแล้วรู้สึกลำบาก หรือมีเรื่องเหนื่อยยากนะครับ อยากให้กลับมาอะโทมี่แล้วลองเริ่มทำธุรกิจใหม่ดูนะครับ ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับ ทุกคนครับ ไม่ว่าใครจะเริ่มก่อนนะครับ หรือจะเริ่มหลัง แต่ทุกคนก็จะสามารถสำเร็จและไปเจอกันที่จุดสูงสุดได้เหมือนกันนะครับ คนที่มาก่อนแต่ค่อยๆทำสุดท้ายแล้วเขาจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดได้ และคนที่มาทีหลังก็สามารถขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดได้เช่นกัน นี่คือแผนของธุรกิจอะโทมี่นะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากจากใจจริง ให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วไปเจอกันที่จุดสูงสุดเลยนะครับ ถามมาต่อไปกับท่านประธาน ถามมาต่อไปกับท่านประธานวันนี้ พอจะช่วยคลายข้อสงสัยของพวกคุณได้ไหมครับ หวังว่าคำตอบจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ครึ่งปีแรกผ่านไปแล้ว เดือนกรกฎาคมนี้อากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นของชาวอะโทมี่ที่อยากสำเร็จจะสามารถเอาชนะความร้อนนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับ มาสู้ด้วยกันนะครับ สู้ๆ